นางงามตื่นสาย นึกว่าบ่สบาย แอบนอนดึกผู้สาวคุยผู้บ่าวในออนไลน์ ตื่นเช้ามาอาบน้ำเขียนมือผู้งาม เบิงหัวปากกะหวานเปิ้นเวิน <laughs> เอ้ย ไปเบิงไอ้เราก็ห่วง คุยออนไลน์อยู่หลานมาบอกก็ยายบ่ตื่น ไฟบ่เปิดบ่ปิด ที่ไหนได้ นอนดึก <laughs> เอาลุกขึ้นมาอาบน้ำเออ ทาเล็บเสร็จแล้วก็ไปลุยขี้ตมเด้อ
เคี้ยวมากมันต้องทำให้มันดื้อๆหัวประมือ
โอ้โห มือสวยแต่ดูปาก
เอาห้าคือมาเก็บแล้วเงินเฮ็ดบ่แล้วจ้ะ
โอ้โห
มือเป็นคนละแบบ
อาบน้ำเปิ้นเวินวะ
คือมันก็คือตรง
ผมกระตั้งสลบแน่นตึ๊บพูดเด็ดอ่ะ งามละ เออ นะ เอ้ย อารมณ์นะฮะ เอาเด้อ สาววัย70บวก กำลังอารมณ์ร้อนบ่ทันอกทันใจ <laughs> เปลี่ยนมาเป็นเด็กน้อยเปลี่ยนมาเป็นผู้สาวมักสวยมักงามเบิ้งดิเนี่ย เกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวย <laughs> นะ ดูความงามที่เนื้อตัวสะอาดสะองนี่ ปาโท งามแข้งลูกคักครัว เอาไว้ลุยขี้ตม <laughs> จะได้ไม่เห็นขี้ดินนะ <laughs> ทาเล็บเด้อมื้อนี้นะหลานสาวเพิ่นโอ้ไปเปิดตู้เสริมสวยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ๋ยสีทาเล็บเพียบเลย
มักบ่เป็นหยังแต่เป็นข้าวมันบ่ได้ขายแต่ว่าขายลูกกึกบ่เอา
มีแต่ปากเนี่ยหลุดบ่ทาเพราะว่ามีอยู่แล้วธรรมชาติ
เบิกวันอันนี้แดงบ่มีซ้ำบ่มี
เอ้ ยโอ้โห ผู้ใดนี่ละทั้งหมู่บ้านยักทาสีเล็บต้องมาหายายแก้ม
ลูกหลาน
โอ้
อันนี้เขาข้าวเลยอ่ะไปโคราชอ่ะบ่ขึ้นหาว่าแม่มันยุ่งกับตัวเลย
นะ เออ คักสะอ่อนสีเล็บเพิ่นกับสีปากเพิ่นนะ สวยคักคันเนี้ยสิให้ไปย่างปลาดุกบอกว่าสิย่างแดงใดสีบ่แห้ง <laughs> นางงามอิ่มกาแฟอยู่ขนมนะของกินเพียบนะ เมื่อย คักหลายทีนี้หิวกับสิเลงนะทีเนี้ยมากเพิ่นเบิดแล้วอะ
อร่อยแล้วมันเข้าใจผม